สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมาริยาหยีเดลนะคะ วันนี้ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านสู่โรงเรียนสวนผึ้งวิทยา วันนี้โรงเรียนสวนผึ้งวิทยา มีโครงการกิจกรรมลงพื้นที่เยี่ยมบ้านนักเรียน เราจะไปที่ไหนไปอย่างไร ไปชมกันได้เลยค่ะ ค่ะนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยากจะสอบถามความรู้สึกท่านผู้อำนวยการเขตนะคะว่า วันนี้ท่านรู้สึกอย่างไรบ้างค่ะ ในการลงพื้นที่เยี่ยมบ้านนักเรียนนะคะ ที่หมู่บ้านห้วยน้ำใสตำบลสวนผึ้งค่ะ ท่านผอคะ
วันนี้ทางสพมราชบุรีเราก็มีความตั้งใจนะครับ ที่จะลงเยี่ยมเด็กๆนักเรียนนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่ที่ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ห่างไกล แล้วก็มีความยากลำบาก ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่ทางโรงเรียนแล้วก็ทางเขตพื้นที่เนี่ยให้ความสำคัญที่อยากจะมาดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้เขามีโอกาสได้เข้าถึงการศึกษา โดยเฉพาะเด็กที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล ซึ่งมีความยากลำบากอยู่แล้ว ถ้าหากว่าทางเขตแล้วก็ทางเรียนเอง ไม่ได้ดูแลส่วนนี้ก็จะทำให้เขามีโอกาสที่จะหลุดจากการศึกษาไปให้กำลังใจผู้ปกครองให้กับรุ่นนักเรียนเราด้วย แล้วก็มีสิ่งของไปช่วยเหลือด้วย
และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ปากทางนะคะ บ้านของนักเรียนหลังที่หนึ่งกันแล้วค่ะ
ส่วนน้องตรงเล็กก็เดินตามที่ เรียนหนังสือให้จบนะครับวันนี้ก็มาให้กำลังใจก็ถือว่ามาให้มาเยี่ยมบ้านเด็กๆแล้วก็มอบสิ่งของร่วมด้วยช่วยกันด้วยนะครับ
ค่ะและตอนนี้นะคะเราได้อยู่กับท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาราชบุรีค่ะ วันนี้ท่านให้เกียรตินะคะ ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านนักเรียนค่ะ ขออนุญาตสอบถามนะคะคำถามสักหนึ่งคำถามกับท่านผู้อำนวยการเขตค่ะท่านผู้อำนวยการเขตคะท่านมีนโยบายอย่างไรเกี่ยวกับการลงพื้นที่เยี่ยมบ้านนักเรียนของโรงเรียนในเขตพื้นที่นะคะสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาราชบุรีของเราค่ะ
ครับ ก็ตามนโยบาย ของทางกระทรวงศึกษาธิการที่เน้นในเรื่องของ เรียนดีมีความสุขนะครับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาราชบุรีเราเองก็ได้ นำนโยบายนี้สู่การปฏิบัติ โดยกำหนดเป็น นโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งมีทั้งหมดอยู่ สิบสี่ ประการด้วยกัน การลงพื้นที่ในครั้งนี้ก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมสำคัญ เพราะว่ามีเด็กนักเรียนหลายคนที่ยังขาดโอกาส โดยเฉพาะเด็กที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล แล้วก็ต้องอยู่ในสภาพครอบครัวที่ขาดแคลนไม่มีความพร้อม ดังนั้นทางสำนักงานเขตพื้นที่เราจะให้ความสำคัญทั้ง ยี่สิบหก โรงเรียนว่าหากโรงเรียนไหน มีนักเรียนที่อยู่ในภาวะขาดแคลนหรือมีความต้องการช่วยเหลือเร่งด่วน เราก็จะลงพื้นที่ไปให้กำลังใจ แล้วก็หาแนวทางที่จะส่งเสริมสนับสนุนต่อไปครับ
ค่ะและสุดท้ายนี้นะคะ ขอให้ท่านผู้อำนวยการเขตของเรานะคะ ส่งกำลังใจให้กับคณะครูโรงเรียนสวนผึ้งวิทยา และคณะครูทุกคนเลยนะคะ ที่อยู่ในโรงเรียนสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาราชบุรี ในการลงพื้นที่เยี่ยมบ้านนักเรียนในพื้นที่ห่างไกลค่ะ
วันนี้จงต้องขอบคุณไปยัง โรงเรียนในมัธยมในจังหวัดราชบุรีที่ได้ขับเคลื่อน ในการที่จะดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะครับ ในทุกๆพื้นที่ที่ท่านได้ขับเคลื่อนโครงการในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนได้เป็นอย่างดี
ค่ะและภารกิจการเยี่ยมบ้านนักเรียนในวันนี้นะคะ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ในโอกาสนี้นะคะ ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการโสภาขำเจริญ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนสวนผึ้งวิทยากล่าวขอบคุณนะคะ ท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาราชบุรี และทีมงานทุกท่านค่ะ
ต้องขอขอบคุณท่านดรสิทธิพลพหลทัพผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาราชบุรีที่ได้ลงมาเยี่ยมบ้านนักเรียนเพื่อให้กำลังใจนักเรียนของโรงเรียนเรานะคะ แล้วก็ให้กำลังใจคุณครูโรงเรียนสวนผึ้งวิทยาทุกคนนะคะ ที่ต้องออกเยี่ยมบ้านนักเรียนในพื้นที่ห่างไกล
ค่ะและครั้งหน้านะคะ เราจะลงพื้นที่เยี่ยมบ้านนักเรียนคนใดไปติดตามกันได้เลยค่ะ